สวัสดีครับ ผมคำปอยร้อยเรื่อง วันนี้นำเสนอเกี่ยวกับงาน Adobe Photoshop CS6 Pro นะวันนี้จะนำเสนอเกี่ยวกับการ ทำ outline ตัวอักษรนะครับ outline ตัวอักษรหรือกรอบนอกของตัวอักษรนั่นเองเอาเพื่อไม่เสียเวลามาตามเข้ามา มาที่ไฟล์ ตอนนี้อยู่ในโปรแกรม Photoshop อยู่นะครับ ไฟล์ New ไฟล์ New เปิดขึ้นมาเลย แล้วเราก็มาเลือกตัวนี้International Paper ปุ๊บ มี A4 เรียบร้อย เราก็กดโอเคเข้าไป อ้าว เป็นแนวตั้งซะนั่นนี่ เป็นแนวตั้งไม่เป็นไร เรากลับมาให้เป็นแนวนอนมาที่ Image Image ก็มา Image Size กดเข้าไป ไม่กด ไม่กด เราก็เลื่อนเข้ามา Image Rotate Rotation มาดูที่90 องศาไม่ว่าจะเป็นซ้ายหรือขวาได้ทั้งนั้น โอเค มาแล้วครับท่านผู้ฟัง ตอนนี้เราขยายมาเต็มที่ ขยายมาเต็มที่ ส่วนเครื่องไม้เครื่องมือของเรายังไม่มีไปไหนอ่ะ มาดูที่นี่ layer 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 ให้ความรวดเร็ว อ่ะ มาแล้วครับเครื่องมือ ตอนนี้เราจะ ทำอะไรเอ่ย เอาขยายก่อน ก่อนอื่นขยายก่อนเต็มที่ก่อน นะ ก่อนอื่นผมก็ ต้อง หา background ผมมีมาที่ไฟล์ place place มีอะไรเอ่ย เพื่อความรวดเร็ว คลิกเข้าไปไม่ว่ากัน ดึงดึงดึง นี่ free hand free hand หมายถึงว่าดึงให้เต็มที่เข้าไปเลย ความสวยงามไม่สนใจ ไม่สนใจนะอีกสักอันหนึ่งมาไฟล์ place ดึง เอาอะไรดี โอ้อันนี้ เอาอันนี้แนวนี้ โอ้เป็นแนวนอน แนวตั้ง หมุน ดึง คลิปไว้ด้วยอ้าวมันเอียง เอาไหม กดคลิปไว้ด้วย นานเรียบร้อย ตอนนี้ผมจะดึงเพื่อไม่ให้มันเสียสัดส่วนก็กดไปที่คลิป แล้วก็ลากไป มุมไหนก็ได้ลากเข้าไป ทะแยงเข้าไป เรียบร้อยกด double click ได้แล้ว โอเค ลุย มาที่ toolbar มีตัว T text นี่กดเข้าไป ทีม text เพื่อที่จะพิมพ์ มาดูตัวอักษรหรือฟอนต์ที่เรามีอยู่แล้วประมาณ 400 พิกเซล จัดเข้าไป เขียนเข้าไป ตอนนี้ภาษาไทยอังกฤษ outline outline คำปอย outline outline ได้แล้วครับ outline ลากลงมา ลากลงมาดึง สวยยังครับ outline ก็โอนะ โอก็จัดไปครับ ต่อไปขั้นตอนต่อไปให้เร็วที่สุด มาดูที่นี่ Effect F X ดึง แล้วก็ไปเลือกที่ stroke stroke ขึ้นมาปั๊บ เอาแล้วเว้ย ตอนนี้ผมจะทำไงจะให้มันขยายเต็มหน้าจอ เพื่อความสวยงามแป๊บหนึ่งนะครับนะ เอาใหม่ เพื่อความขยายให้เต็มหน้าจอ เพื่อท่านผู้ฟังจะได้ เห็นภาพที่ชัดเจนขึ้น เอาละ เลือกใหม่ Effect F X Stroke ดึง ขึ้นมา พอขึ้นมามันก็ขึ้นมาให้แล้วอ่ะทำไงดี เปลี่ยนสีเป็นอะไรสีอะไรดีเนาะ เอาสี มันโทนเนี่ย โทนม่วงๆผมก็เลือกโทนม่วงมาดูตรงนี้ จากสีฟ้าเป็นโทนม่วงๆแต่อาจจะเป็น เอาเหลืองนะเหลืองดีกว่า สบายตา เหลือง จัดไป เมื่อเหลืองได้มาเราก็จะเข้ามาสู่ drop shadow มาดูที่ drop shadow จะมีเส้น outline อีกชุดหนึ่งขึ้นมา มาดูนี่ drop shadow โดข้างล่าง คลิกปั๊บ คลิกปุ๊บเปลี่ยนเลย ตัวนี้ Multiply ไม่เอา เราเอา normal โอเค normal เสร็จปุ๊บ ตัวนี้ลากไปเลย 100%พวกนี้ไม่เกี่ยว แล้วก็มาดูที่ไซส์มันที่ สีอะไรเอ่ย สีดำโผล่มาแล้วนี่ มันมีสีดำเราก็เปลี่ยนจากสีดำเพื่อให้มันถนัดตามากขึ้นนั่นนี่ เห็นยัง โอเค สีม่วง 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 เพราะเป็นพื้นของมันนะดูเอาลายก็ดูสวยดีเนาะ อ่ะ จากนั้นผมไม่เอาอ่ะ คือผมจะเอาตัวอื่นนะ เอาเป็นอะไรดีอ่ะ เปลี่ยนจาก drop shadow เรามาเป็น outer glow outer glow ให้เป็นสีม่วงๆนี่แหละ นี่นะเปลี่ยนตัวข้างบนนี่ ปรับมาปรับเป็น normal normal ปุ๊บ แล้วก็มาดูที่ สีเพื่อความรวดเร็วเอาสีพื้นของมันนี่แหละ มันจะได้ดูสวยงาม อ่ะ เรียบร้อย อันนี้เป็น normal อยู่มาดู ผมกดดูก่อน ดูไซส์ก่อน ขึ้นยัง ไม่ขึ้น ไม่ขึ้นครับท่านผู้ฟัง อาจจะเป็นที่ตัวนี้ด้วย เห็นไหมนี่ opacity ผมไม่เอา เพราะ opacity มันเปรียบเสมือน transparency ที่มีมองทะลุไปด้านหลังได้อะเห็นแล้วตอนนี้เนาะ มีเงาเงาขึ้นแล้ว ผมก็จะเพิ่ม ความคมชัดขึ้น นี่ เห็นไหม ตัวนี้เพิ่มอยู่2ตัวนี้แหละครับนี่2ตัว แสง แสง น้อย น้อยไม่เอา น้อยนี่เป็นเม็ด เห็นไหมครับ เป็นเม็ด เป็นเม็ด อันนี้ก็ normal แล้ว อ่ะ นี่อีกตัวหนึ่ง split เพิ่มขึ้นแล้วเห็นไหมชัดขึ้น soft ขึ้น อ่ะในเมื่อมันมี outline เรียบร้อยแล้วก็มีฟุ้งให้เรียบร้อยต่อไปทำอะไรดี มาดูที่ emboss ตัวนี้ bevel and emboss คลิกตัวนี้ปั๊บปึ๊บนะเกิดอะไรขึ้น มาดูซิ ตัวอักษรที่มีมิตินั่นเองนะครับตัวอักษรที่มีมิติเอารีบรีบรีบหน่อยคำปอย ไปแล้วไปแล้วรีบรีบหน่อยนี่อักษรที่มีมิตินะครับตอนนี้มีมิติแล้วต้องการมิติขนาดไหนเราก็ มีความนูนว่างั้นเถอะอักษรนูน อ่ะนูนขนาดนี้พอไหมอ่ะตอนนี้แสงมันเข้าด้านขวาแต่ผมจะเอาแสงเข้าด้านซ้ายเรามาดูตรงนี้ครับวงกลม แล้วก็มีกากบาทอยู่ตรงนี้เราก็หมุนมาอยู่ด้านซ้ายข้างบนเลยนะ ปุ๊บน่าแสงอยู่ข้างบนแล้วอยู่ด้านซ้ายข้างบน มาดูความดำเงามันดำเยอะเราก็ต้องมาดูข้างล่างครับดูข้างล่างนี่ ส่วนแสงก็คือ highlight mode highlight mode นี่ตอนนี้ 75% เราขยายขึ้นไปอีกสิ เกือบ100แสงขึ้นเยอะ แต่ตัว Shadow Mode มันเยอะเกินมันดำเกินแล้วก็ลดลงมา ลดลงมาคือถอยลงมา เนี่ยถอยลงมาแล้วเมื่อกี้มันดำเกิน นะฮะ ถอยลงมาอีก พอไหม ไม่พอมันจางไปเอาเพิ่มขึ้นอีก อ่ะเดี๋ยวผมปล่อยแสงขึ้นอีกที่แสงขยับแสงอีกนิดนึงนี่เพื่อความสวยงามแสงโอเค ในเมื่อมาอย่างนี้เราอยากจะเปลี่ยนคือเห็นสีเราอยากจะเล่น เราก็มาเปลี่ยนตรงนี้ ดู gradient ครับนี่ตัว gradient อยู่ตรงนี้เอง มาคลิก gradient เริ่มแล้ว gradient ครับ ตอนนี้เป็นขาวดำเราก็มาคลิกตรงนี้ gradient คลิกปุ๊บ มันมี scroll bar ขึ้นมาให้ เราก็เปลี่ยนสีลองดูที่สีแรกดึงโอ้โหสวยงาม เมื่อเห็นสีอย่างนี้เราอยากจะเปลี่ยนให้มัน match หรือจะให้มันโดด โดดอย่างนี้ ถ้าให้ match กับพื้นก็หมายถึงสีในโทนเดียวกัน ใกล้เคียงกันตอนนี้ร้อนกับเย็นนะแต่ไม่ถือว่าร้อนมากเพราะว่าสีม่วงจัดอยู่ในประเภทกลุ่ม เย็นก็ได้ร้อนก็ได้มาเปลี่ยนสีกันเลยเพื่อไม่เสียเวลาเอาก่อนเปลี่ยนเรามาดูก่อนตัวอื่นเป็นไงนี่คลิกไป ชอบตัวไหนก็เลือกเอาอันนี้ก็ไม่เลวเนาะ อันนี้ก็ไม่เลว ไม่เลวไม่เลว ดึงดึง ดึง โอ้โห มิเลเนียม โอ้โห สายรุ้ง อ่ะ แค่นี้ก่อน เดี๋ยวเรามาดูการปรับสีตอนแรก จะมาเปลี่ยนสีได้ไหม อย่างตัวนี้นะครับ เปลี่ยนได้ มาคลิกที่สีน้ำเงินก่อน คลิกปุ๊บ น้ำเงินขึ้นมา แล้วก็มาเปลี่ยนเป็นสีแดง แดงแดงนี่ไง ผมคลิกเป็นแดงแล้ว แดง 100% หรือจะแดงช้ำๆแดง แดง แดงแก่ แดงแก่ก็แล้วกัน โอเค โอเคไป นะ โอเคไป ตอนนี้สี มันไม่เข้ากันนะ สีฟ้าก็เปลี่ยนได้ คลิกเข้าไป แล้วก็คลิกเข้าไป เปลี่ยนจากสี ฟ้าก็เป็นสีส้ม โอเคเข้าไป ตอนนี้เราจะเอาสีแดงลงมาข้างล่างได้ไหม ได้ ดูตรงนี้ รูดไปเลย แวบรูดจากซ้ายไปขวา เอาขวาไปซ้ายสลับที่กัน ปั๊บ ปั๊บ นะ สีแดงก็อยู่ข้างล่างทันที เรามองเห็นแล้วว่าสีแดงอ่ะ ให้มันเยอะกว่านี้ได้ไหม หมายถึงว่าให้สีเหลืองเหลือสีส้มมันเหลือน้อยหน่อย ได้ มาดูข้างล่างอีกที รูดตัวนี้ตัวอยู่ตรงกลาง ให้ขึ้นไปข้าง ด้านขวา นะ ก็หมายถึงว่าสีมันก็เริ่มเปลี่ยนไปนะครับ สีเปลี่ยนไปทันที โอเค ก็ถือว่า น่าจะแค่นี้ก่อนก็แล้วกันเนาะ แค่นี้ก่อนสำหรับคลิปนี้ ทุกอย่างก็โอเค ลงตัว ดูสิ ดูหน้าเต็มๆเขา ก็โดยประมาณนี้สำหรับคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามให้ด้วยนะครับ คอมเมนต์มาก็ดี สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ คำปอย 100 เรื่อง เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย